คุณผู้ชมเห็นตัวละครที่ยืนอยู่ในจอไหมครับ ใช่แล้ว พวกนี้คือตัวละคร 4 ดาว แล้วในวันนี้ผมจะมาแนะนำทีม 4 ดาวล้วนที่ใช้งานโคตรดี ลงได้หลายคอนเทนต์ สามารถใช้ในระยะยาวได้ เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นสายงบน้อย แถมยังสามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบด้วย โดยทีมเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอ disclaim ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเอาตัวละคร Traveler หรือก็คือตัวนักเดินทางที่เป็นตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมาอยู่ในทีมบางทีมด้วย เพราะจุดประสงค์ของคลิปนี้เนี่ยก็คือจะพยายามใช้ตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นสายงบน้อยให้ได้มากที่สุด ซึ่งตัวละครนักเดินทางเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้ว ผมก็เลยให้มันมาอยู่ในทีมบางทีมด้วยนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีการบอกถึงเรื่อง rotation ของทีมนะครับ แต่ผมจะบอกเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับ combo ของแต่ละทีมแทน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูทีมแรกกันเลยดีกว่า ทีมที่ 1 ก็คือทีม Hyperbloom ทีมนี้จะเป็นการใช้ combo ของธาตุไม้ ธาตุน้ำ และก็ธาตุไฟฟ้านั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้ตัวนักเดินทางบวกกับตัวซิงชิวมาเป็นแกนหลักในการสร้างมะเฟืองนั่นเอง ส่วนชิโนบุเนี่ยก็จะเป็นตัวปิด combo Hyperbloom ซึ่งชิโนบุเนี่ยจะต้องปั้นแบบเน้นค่าชำนาญธาตุให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ damage จาก combo Hyperbloom เนี่ยมันจะได้แรง ส่วนตัวละครสุดท้ายเนี่ยผมจะแนะนำเป็นโคเล่หรือไม่ก็เหยาเหยานะครับ เพราะการใส่ตัวละครธาตุไม้มาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ทีมแปะธาตุไม้ได้เยอะขึ้น แถมยังช่วยปั่นพลังงานให้กับตัวละครนักเดินทางได้ดีด้วย แต่ก็มีตัวเลือกอย่างอื่นอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือซูโครส เพราะว่าซูโครสเนี่ยมีความสามารถในการรวบศัตรูด้วย แถมยังสามารถรวบเจ้าลูกมะเฟืองที่อยู่บนพื้นได้ด้วย ส่งผลทำให้ตัวละครชิโนบุเนี่ยจุดมะเฟืองได้ง่ายขึ้นไปอีก และความสามารถในการเพิ่มค่าชำนาญธาตุของซูโครสเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ combo Hyperbloom เนี่ยมี damage สูงขึ้นมากกว่าเดิมด้วย โดยรวมแล้วนี่เป็นอีกทีมหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากๆ สามารถผ่านได้หลายคอนเทนต์ แถมตัวชิโนบุเนี่ยก็สามารถทำ damage ได้สูงๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งอัตราคิและก็ความแรงคิเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้มันสามารถดัดแปลงได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวแปะธาตุน้ำเป็นตัวบาบาร่าแทนซิงชิวได้ หรืออาจจะเปลี่ยนจากตัวชิโนบุเป็นลิซ่าแทนก็ได้ เพราะว่าลิซ่าสายชำนาญธาตุเนี่ยมันสามารถเล่นกับทีม Hyperbloom ได้ดีเหมือนกัน หรือใครมีไอเดียในการจัดทีมแบบอื่นเนี่ยก็สามารถนำมาปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดเลย ทีมที่2นะครับก็จะเป็นทีม Aggravate ทีมนี้จะเป็นการใช้ combo ของธาตุไม้กับธาตุไฟฟ้า โดยทีมนี้ผมจะใช้ซูโครสเป็นตัว driver บนสนามสำหรับตัวแปะธาตุไม้ เอาจริงๆมันก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ เราจะใช้เป็นโคเล่แบบในคลิปก็ได้ หรือถ้าใครชอบใช้ตัวนักเดินทางมากกว่าเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากจะให้ทีมตายยากมากกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยก็สามารถใช้ตัวเหยาๆได้นะครับ ส่วนตัวละคร 2 ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้เป็นฟิเชียลบวกกับเปยโต ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวทำ damage หลักของทีมนี้ โดยสาเหตุที่ผมใช้ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฟิเชียลกับเปยโตเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มี damage พื้นฐานสูงมากๆอยู่แล้ว แต่ที่เยี่ยมไปกว่านั้นเลยเนี่ยก็คือ 2 ตัวนี้มันช่วยปั่นพลังงานให้กันและกันได้ดีมากๆ ทีมนี้จึงเป็นอีกทีมหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้สูงมากๆ สามารถเคลียร์มอนที่มันมากันเป็นหมู่ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเรามีทั้งการรวบของซูโคสและก็การทำ damage เป็นลูกโซ่ของเป่ยโตด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองทีมนี้เนี่ยขอบอกเลยนะครับว่าโคตรแนะนำทีมที่3นะครับก็จะเป็นทีม Reverse Melt 2 ทีมที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็น combo ทีมรูปแบบใหม่ที่เพิ่งมาตอน patch 3.0 เป็นต้นไป โดยเจ้าทีม Reverse Melt ที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันมีมานานมากแล้ว แต่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ตกเลยนะครับ โดยทีมนี้จะเป็นการใช้ combo ของธาตุไฟและก็ธาตุน้ำแข็ง ตัวละครที่ผมใช้ก็จะเป็นเคย่าบวกกับโรซาเลีย ส่วนตัวละครอีก 2 ตัวก็จะเป็นเซียงหลิงบวกกับเบนเน็ต combo ของทีมนี้ก็เรียกได้ว่าคลาสสิกมากๆ damage หลักๆของทีมนี้เนี่ยจะมาจาก ulti ของเคย่าโรซาเลีย แล้วก็เซียงหลิง ส่วนตัวละครเบนเน็ตก็จะมีหน้าที่ช่วย buff damage ให้กับ 3 ตัวนี้ ซึ่งเบนเน็ตเนี่ยสามารถ buff damage แบบ snapshot ให้กับ 3 ตัวนี้ได้ ก็จะยิ่งทำให้ทีมนี้เนี่ยมี damage อย่างมหาศาลเลย และเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานด้วย เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวในทีมนี้เนี่ยมันจะช่วยปั่นพลังงานให้กันและกันได้ดีมากๆ ข้อเสียของทีมนี้ก็คือมันจะมีระยะการโจมตีที่ไม่ได้ไกลมาก แต่รับประกันเลยนะครับว่าถ้าศัตรูมันมาอยู่ใกล้ตัวเราเมื่อไหร่ มันขี้แตกแน่นอนครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่ามันมี option อย่างอื่นอีกไหมสำหรับทีมนี้ จริงๆมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็คือการเอาตัวชงหยุนเนี่ยไปเปลี่ยนกับเคย่าหรือจะเอาไปเปลี่ยนกับโรซาเลียก็ได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดเลย อ่ะ ทีมต่อมานั่นก็คือทีม Taser นั่นเอง ทีมนี้จะเป็นการทำ combo ของธาตุน้ำและก็ธาตุไฟฟ้าเป็นหลัก โดยตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีซูโครสเป็นตัว driver ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวแปะธาตุน้ำอย่างซิงชิว และ 2 ตัวสุดท้ายผมจะเลือกใช้เป็นฟิเชียลและก็เป่ยโตคู่เดิม ทีมนี้สามารถสู้กับมอนที่มันมากันเป็นฝูงได้ดีมากๆ ซึ่งการเล่นของทีมนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายกับทีม Aggravate ที่ผมเคยแนะนำไปเลย มันจะต่างกันแค่ combo ของธาตุเฉยๆ ซึ่ง combo Taser ของทีมนี้เนี่ยมันจะเก่ากว่า แต่ถามว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่ไหม ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่สำหรับคนที่อยากให้ทีมนี้เนี่ยมันตายยากขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยนึง ก็สามารถนำบาบาร่าเนี่ยไปแทนกับซิงชิวได้ หรือจะเอาบาบาร่าไปแทนกับซูโคสเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครจะเอาบาบาร่าไปแทนจริงๆเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้เล่นบาบาร่าเป็นตัว driver ไปเลยจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้แปะธาตุน้ำได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ทีมสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือทีม Freeze ทีมนี้จะเป็นการใช้ combo แช่แข็งของธาตุน้ำและก็ธาตุน้ำแข็ง ตัวละครที่ผมใช้ในทีมนี้ก็จะมีซูโครสเป็นตัวรวบและก็ตัว driver อีกแล้ว ส่วนตัวละครที่เอาไว้ใช้แปะธาตุน้ำภายในคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็นซิงชิว แต่สำหรับคนที่อยากจะให้ทีมของเราเนี่ยมันถึกขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็สามารถใช้ตัวบาบาร่าได้เหมือนกัน เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแปะธาตุน้ำถี่ก็ได้ แต่ว่าสาเหตุที่ผมเลือกใช้ซิงชิวเนี่ยมันเป็นเพราะว่าซิงชิวเนี่ยมันช่วยทำ damage ได้เยอะกว่านั่นเอง ส่วนตัวละคร 2 ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเคย่ากับโรซาเลีย ที่จะเป็นตัวทำ damage และก็ตัวแปะธาตุน้ำแข็งด้วย damage โดยรวมมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับทีมอื่นนะครับ แต่ว่าทีม Freeze เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือมันสามารถแช่แข็งศัตรูได้ดีมากๆ คือศัตรูตัวไหนก็ตามที่มันสามารถโดนแช่แข็งได้เนี่ย ถ้าเราเล่นทีมนี้เราจะสามารถตีศัตรูได้แบบฟรีๆอยู่ตลอดเวลาเลย และศัตรูเนี่ยมันจะทำอะไรเราแทบไม่ได้เลย ถ้าใช้ถูกสถานการณ์เนี่ยทีมนี้มันจะเป็นทีมที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทีมนี้ผมแถมนะครับ นั่นก็คือทีม National หรือก็คือทีมชาตินั่นเอง จริงๆผมว่าผมจะไม่พูดถึงทีมนี้แล้วนะ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักทีมนี้กันเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นทีมที่โหดและโกงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เรียกได้ว่าถ้านึกอะไรไม่ออกก็ใช้ทีมนี้แม่งเลยจบ แต่ผมก็ขอพูดสักหน่อยก็แล้วกันเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้จักทีมนี้สำหรับทีมชาติเนี่ยมันจะมีตัวละครที่ต้องใช้อยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นซิงชิว ตัวที่ 2 จะเป็นเซียงหลิง ตัวที่ 3 จะเป็นเบนเน็ต ซิงชิวจะทำหน้าที่แปะธาตุน้ำ ส่วนเซียงหลิงเนี่ยจะเป็นตัวทำ damage เพื่อปิด combo wave หรือก็คือ combo ระเหยนั่นเอง และตัวเบนเน็ตเนี่ยก็จะมีหน้าที่ buff damage และก็ heal ให้กับตัวละครในทีม และขอบอกตามตรงนะครับว่าแค่ 3 ตัวนี้มัน combo ด้วยกันเฉยๆเนี่ย มันก็มี damage ที่เรียกได้ว่าหมาตายควายล้มอ่ะ คือ combo ของ 3 ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะ broken มากที่สุดแล้วในบรรดาตัวละคร 4 ดาวทั้งหมดนะ ซึ่งความมหัศจรรย์ของทีมนี้เนี่ยก็คือมันสามารถเล่นกับตัวละครได้เยอะมากๆ แต่ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวละครแนว driver จะดีกว่า อย่างเช่นซูโครส ชงหยุน บาบาร่า เฮโซ แคนเดส นิงกวงกับโนเอลเนี่ยก็เล่นได้ หรือไม่ก็ตัวละครธาตุน้ำแข็งอย่างโรซาเลีย ไม่ก็เคย่าก็สามารถเล่นกับทีมนี้ได้เหมือนกันนะครับผม และผมเชื่อเลยนะครับว่ามันยังมีตัวละครตัวอื่นที่สามารถเล่นกับทีมนี้ได้อีกเยอะมากๆ แต่ตัวละคร 4 ดาวที่นิยมจริงๆสำหรับทีมนี้นะ ก็จะเป็นตัวซูโครส National หรือไม่ก็ชงหยุน National มากกว่าอะไรทำนองนั้น ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับทีม 4 ดาวล้วนที่ผมมาแนะนำในวันนี้ จริงๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องจัดทีมตามแบบที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ เพราะว่าการจัดทีมเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายมากๆ คือคิดซะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่แนวทางสำหรับการจัดทีมเฉยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีทีม4ดาวล้วนแบบอื่นที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็สามารถมาแนะนำกันได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย